กราบสวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับน้องไรอัลกาจบัณฑิตพบกันอีกแล้วครับกับ My Sangka ช่วงกระแสบันเทิงอัปเดตข่าวใหม่และความเคลื่อนไหวของศิลปินคนดังที่ท่านรักและชื่นชอบอีกแล้วครับทุกท่านสำหรับคลิปนี้ผมขออนุญาตนำความในใจของน้องไรอัลที่เคยให้สัมภาษณ์ไว้กับสื่อเมื่อตอนงานวันเกิดที่ผ่านมาซึ่งอาจจะมีหลายๆท่านที่ยังไม่เคยได้ยินผมจึงอยากนำมาส่งต่อให้กับทุกทุกท่านได้รับทราบถึงความในใจของน้องซึ่งเป็นความในใจที่สุดแสนวิเศษมากๆสำหรับใครที่ได้ยินใครที่ได้ฟังความในใจนี้เพราะมันคือความกตัญญูรู้คุณต่อบุพการีผู้ให้กำเนิดล้วนๆและความในใจนั้นก็คือ ภายในปีนี้น้องอยากจะซื้อบ้านใหม่ให้กับครอบครัวเพื่อเป็นความยืนยันถึงความสุขและความอบอุ่นในครอบครัวกาจบัณฑิตนี้ตลอดไป ผมก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าด้วยนะครับสำหรับบ้านหลังใหม่ที่น้องมีโครงการที่จะซื้อในปีนี้ขอให้น้องมีความกตัญญูรู้คุณต่อผู้มีพระคุณนี้ตลอดไปไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามเพราะมันจะเป็นเกราะแก้วชั้นดีที่หุ้มตัวเราให้ก้าวเดินไปข้างหน้าอย่างปลอดภัยและประสบความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไปสำหรับคลิปนี้ขอจบการส่งข่าวน้องไรอัลไว้เพียงเท่านี้ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากบันเทิง เวิร์กพอยต์ และอันกาจบัณฑิตและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับ My Sangka ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ก็ตั้งใจว่าอยากทำอะไรให้มันเป็นชิ้นเป็นอันมากกว่าเดิมอะไรเงี้ยอยากซื้อซื้อบ้านให้ครอบครัวอะไรเงี้ยอยากทำงานให้มันแบบเต็มที่เต็มเม็ดเต็มหน่วย
ค่ะ อืมตั้งตั้งใจจะซื้อบ้าน
ตั้งใจซื้อบ้านปีนี้ครับ
ปีนี้
ปีนี้